สวัสดีครับ สวัสดี 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่บ้านบางพงนะครับ มายืนอยู่ ลานที่ 7 ของส อุปการดีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 นะครับ ก็ ลานสประการดีเปิดลานใหม่นะครับ วันนี้ 14 กุมภาหน้าที่บางพงหรือเข้าทางปากพูนนะครับ ไปออก ก็เรียกไม้หลานะครับ เส้นนี้ก็อยู่ประมาณกิโลที่ 5 เข้าทางปากปูนนะครับ ถ้าเข้าทางไม้หลาก็ ประมาณกิโลที่ 10 นะครับ ก็ทีมงานท่านใดมีสวนปาล์มนะครับ ทีมรับแทงปาล์มแถวนี้ก็มาที่นี่ได้เลยครับ ปกติลานปาล์มมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าลานไหนก็ให้ราคาดีทั้งนั้นณปัจจุบันนี้ เน้นย้ำนะครับ ทีมงานแตงปาล์มหรือลูกค้าเจ้าของสวนปาล์มเองนะครับอย่าลืมตัด ปาล์มสุกนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องตัดวันศุกร์แต่ขอให้ตัดสุกทุกรายเพราะมีผลกระทบต่อโรงงานตีกลับมานะครับ ก็ ลานปาล์มซื้อมาแล้วก็เอาไปไหนไม่ได้ ก็ฝากทุกท่านนะครับรณรงค์ตัดปาล์มสุกนะครับ แล้วก็วันนี้ ด้านหลังของผมนะครับ เป็นรถตักของ XCMG 2 รุ่นนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมส่งมอบ 3 คันซ้อนเลยนะครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปี 2565 นะครับ ย้ำเตือนไว้ว่าผมส่งมอบรถทีเดียว 3 คัน คันแรกคือที่นี่ครับสอุปการดีนะครับ พื้นที่ทางพูน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือรุ่น LW186FV นะครับ เดินได้นะตากล้อง <laughs> เผื่อเน่งกันไปนะครับคนรุ่นนี้เลยครับ รุ่น 186FV นะครับ ตัวนี้ ถามว่าใช้งานเพื่ออะไร ตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะปาล์มมันข้าว หรือหลายท่านบางท่านบอกว่าปาล์มด้วยตักหินได้ไหมก็ตักได้ครับ บุ้งกีมัน 1.6 คิว ถ้าตักหินทรายควรจะตักแค่ 1 คิวนะครับ อย่าตักเต็มนะครับ เพราะว่าตัวรถหนัก 5.5 ตัน นะครับ ถ้าท่านตักเต็มเมื่อไหร่ 1 คิวของปาล์มอยู่ประมาณ 500ถึง600 กิโลนะครับ แต่ 1 คิวของหินทรายอยู่ประมาณตัน 2 ถึงตัน 5 ฉะนั้น ตัก 1.6 คิวนี้ หัวกระหม่ำแน่นอนนะครับ แต่รถรุ่นนี้จริงๆแล้วออกแบบไว้ตักสินค้าทางการเกษตร ยกได้สูงจากพื้นถึงข้อสลักนะครับ จุดนี้เลยนะครับเนี่ย จากพื้นถึงข้อสลักจุดนี้ 4.67 เมตรนะครับ ตักใส่รั้ว 7 เส้น หรือ สูงสุดตามกฎหมายขนส่งกำหนดนี่คือ 10 ล้อไม่เกิน 4 เมตรนี่คือตักได้สบาย โดยที่ไม่ต้องมีผลต่างระดับ ก็สังเกตได้ที่นี่จะไม่มีผลต่างระดับนะครับ ก็ เลยรับรถรุ่นนี้มานะครับ เพราะว่าถ้าเรามีผลต่างระดับ ความเสี่ยงอะไรต่างๆ หรือ น้ำจะขังถ้าฤดูฝนนะครับแถวนี้จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะครับก็ ถือว่าเลือกรถตัก XCMG รุ่น 186 FV ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านสอประการดีด้วยที่เลือกรถตักของ XCMG นะครับร้านนี้เป็นร้านที่ 7 นะครับแล้วมีกำหนดการจะเปิดร้านที่ 8 ร้านที่ 9 อยู่นะครับเท่าที่สอบถาม คุณ เจ๊แพรนะครับเจ้าของร้านนะครับก็สังเกตได้เป็นเพื่อนผมในเฟซแล้วก็ น้องซิกนะครับนายหัวซิกก็ พี่กับน้องนะครับเป็นทำธุรกิจในครอบครัวนะครับก็ ทีมงานท่านใดมีปาล์มหรือรับแรงงานแบบนี้ก็แนะนำมาส่งที่นี้ได้นะครับที่นี่เป็นลานที่ 7 นะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ ขนาดล้อนะครับ 16/70 นะครับแม็ก 20 นิ้วนะครับวงแม็ก 20 นิ้วนะครับแล้วก็ส่วนสูง ยกจากพื้นนี่คือเหมาะสมกับงานเกี่ยวกับ ตักสินค้าการเกษตรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ลงคันนี้ลงที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดมีปาล์มแถวนี้ตัดมาที่นี่นะครับแต่อย่าลืมตัด ให้สุกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าปาล์มดิบตอนนี้เขาตีคืนนะครับถึงลานรับมา ส่งไปโรงงาน โรงงานก็ตีคืนมานะครับก็ส่งสารลานปาล์มนะครับเพราะ ช่วงนี้ราคาปาล์มดีมากนะครับก็ฝากด้วยทีมงานท่านใด จะตัดปาล์มวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็เชิญเลยนะครับวันนี้14 กุมภาพันธ์ตัดมาขายที่ทางพูนนะครับอยู่พื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชเส้นทางพูนไม้หลานะครับก็อยู่ประมาณกิโลที่5นะครับจากทางพูนถ้าไม้หลาก็อยู่ประมาณกิโลที่10นะครับ ต่อไปนี่เลยครับเดินมานี่เลย คันที่2เดี๋ยวผมจะไปส่งให้นายหัวจิ้งหรีดนะครับที่ ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับคันนี้นะครับก็ถามว่านายหัวจิ้งหรีด ทำธุรกิจอะไรนะครับปกติแก ก็เรียกอะไร อบรมนะครับอบรมสอนขับรถยนต์นะครับแล้วก็อนาคตกำลังจะสอนขับรถ6ล้อ10ล้อด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้งานดินนะครับเอาไปเป็นอันดินแกมีแมคโครมี6ล้อมี10ล้อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ รถคันนี้ผมรับจองมาพร้อมกับแผ่นปูนขนาด 0.5 คิว นะครับก็ทีมงานท่านใด ต้องการรถตักพร้อมแผ่นปูนนะครับยี่ห้อ XCMG ไม่ว่าจะเป็น สวิงหรือ XCMG ตอนนี้เราจับมือกันนะครับสังเกตได้นี่ครับ สวิงสเตเตอร์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ XCMG นี่คือเสื้อของผมนะครับก็เป็นบริษัท จีนและเยอรมันนะครับ เอาข้อดีของทั้งสองประเทศมารวมกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ XCMG แล้วก็ชวิงนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจทุก ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในธุรกิจของท่านไม่ว่าจะเป็นรถตักรถเครนรถโฟล์คลิฟต์ทุกอย่างเรามีหมดเลยนะครับแผ่นปูนมิกเซอร์มีหมดเลยทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาผมเบอร์เดียวที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ วันนี้ แต่กี้สวัสดีวันวาเลนไทน์แล้วก็ขออวยพรด้วยนะครับทีมงานท่านใด มีความรักอยู่ก็พยายามรักษาความรักนั้นให้นานๆนะครับก็ วันวาเลนไทน์เวียนมา อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้า ทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าสอประการดีแล้วก็ในหัวยิงหรีดแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมตอนบ่ายผมจะไปส่ง ที่ละงูนะครับก็ ลานของ น้องมาแล้วก็น้อง วานะครับที่ละงูก็ที่นู่นก็รับผมกันคันที่2แล้วเหมือนกันก็รุ่น156นะครับผมฝากช่างแล้วก็ทีมงานไปส่งอยู่แล้วผมจะไปเก็บเอกสารที่นะครับก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าท่านสนใจรถตักหรือรถประเภทไหนของ ที่เป็นโลโก้ XCMG แล้วก็มีโลโก้ OCR จำหน่ายอยู่นะครับ เราไม่ว่ามีรถคุณภาพหรือผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพอย่างเดียวเรามีทีมช่างผู้ชำนาญการนะครับแล้วก็มีรถส่งมอบนี่เลยครับ เนี่ยสังเกตได้ครับนู่นนะช่างชายยืนเท่อยู่นะครับก็แล้วก็นายหัวอ้วนนะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมส่งรถก็จะมีช่างแล้วก็ ผู้ช่วยช่างด้วยนะครับก็ถ่ายคลิปให้อยู่ตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็คนส่งรถนะครับก็ทีมงานท่านใด สนใจรถคุณภาพดี ที่ใช้ในธุรกิจของท่านแล้วต้องการการบริการที่ดีด้วย หลังจากการส่งมอบก็ เลือก XCMG และก็จำหน่ายโดย OCR Company ผมเชื่อได้เลยว่าท่านจะไม่ผิดหวังหลายท่านซื้อ สินค้าที่ใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ยี่ห้อของเราหรือไม่ได้ซื้อจากเรานะครับฉะนั้นการบริการหลังการขายช่างคนละทีมกันนะครับของเรา confirm นะครับว่า OCR XCMG ของเราเนี่ย มีทีมงานช่าง ประมาณเป็นรถ mobile แบบนู้นเลยฮะโพสไปอีกนิดนึง เป็นรถ mobile แบบนี้ประมาณ50คันทั่วประเทศไทยนะครับเฉพาะภาคใต้อยู่ประมาณ 10-12 คัน คือเหมือนแถวชุมพรอย่างเงี้ยชุมพรหรือประจวบจะมีทีมภาคกลางลงมาช่วยนะครับส่วนของเราถ้างานข้างบนเยอะทีมภาคใต้จะขึ้นไปช่วยก็อยู่ทั่วประเทศไทยตอนนี้ประมาณ50ชุด หลายท่านถามว่าโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนนะครับหลายท่านถามว่า เวลามีปัญหาท่านจะไปซ่อมที่ไหนนะครับท่านไม่ต้องเอารถไปไหนด้วยซ้ำไปทีมงานช่างเราเข้ามาดูแลถึงที่ รถรุ่นนี้นะครับผลิตภัณฑ์รถตักที่ผมมาส่งมอบ2รุ่นนี้ไม่ว่า LW 186 FV หรือ 200K นะครับก็เป็นรถตักของ XCMG แล้วก็ รับประกัน1ปีหรือ 2,500 ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนถ้า ทีมงานท่านใด คิดว่าเอ๊ะกลัวจะรับประกันไม่ดีของเรามีดีแน่นอนแล้วก็เข้าตรวจเช็คให้ทุก250ชั่วโมงนะครับทันทีที่ถึง210ชั่วโมงถ่ายคลิป ถ่ายข้อมูลมาส่งมาให้ผมแล้วก็ถ้าท่านเลื่อนรถไปไว้จุดไหนไม่จำเป็นต้องอยู่ลานที่7ลานนี้ไปอยู่ลานที่1ที่2ที่3ปักหมุดให้ผมทีมช่างผมไปถึงที่เลยนะครับแล้วก็ หมดระยะรับประกันแล้วเรายังเข้าตรวจเช็คให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรอะไรต่างๆเรามาส่งให้ถึงที่นะครับหรือท่าน เป็นช่างเองนะครับสามารถสั่งอะไรของเราผ่านเกอรี่ ผ่านรถทัวร์ส่งมาได้หรือรถตู้ได้หมดเลยนะครับก็ทีมงานท่านใด กำลังมองหารถตักอยู่นะครับโปรดเลือกรถตักของ XCMG ที่จำหน่ายโดย OCR Company และมีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายนะครับก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูผมเกือบทุกคลิปเลยขอบคุณ FC นะครับเมื่อวานขอบคุณทีมงานจากศรีสะเกษนะครับโทรมาแล้วก็เปิดคลิปผมอยู่ด้วยเลย ว่าน้องเจนขายไปถึงไหมผมบอกขายถึงครับผมไม่ไปบางทีก็ส่งทีมงานไปได้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านทั่วประเทศไทย รวมถึง มีทีมงาน จากประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับ คอมเมนต์มาด้วยบอกขอรุ่น22200หน่อยนะครับ LW 200นะครับ เข้ารุ่นนี้นิดนึงนะครับไหนๆก็ขอมาแล้วนะครับก็ รถรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 6.5 ตันนะครับจุดนู้น 5.5 ตันต่างกันอยู่1ตันนะครับก็ รถตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับตักหินดินทรายนะครับใช้แผ่นปูนหรือธุรกิจใหญ่ๆที่ ทำงานหนักๆหน่อยนะครับถ้า เบาๆร้านวัสดุก่อสร้างเล็กๆก็156ก็อยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้สำหรับแผ่นปูน ตัวนี้นายหัวจิ้งหรีดสั่งรถตักพร้อมแผ่นปูนขนาดครึ่งคิวของเรามาแต่ว่ารถตักเอามาใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวแผ่นปูนประมาณ ปลายเดือนมีนานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปรีวิวแล้วก็ ส่งข้อมูลให้ทุกท่านคอยติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ บุ้งกีตัวนี้ส่วนทึบนะครับ อยู่ที่ 1.1 คิวนะครับก็ถามว่าครึ่งๆกลางๆแต่ส่วนใหญ่คือถ้าเราตักคิวเดียวก็เนี่ยส่วนนี้เลยครับ ถามว่าออกแบบไว้ทำไม 1.1 คิวถ้าตักเต็ม 1.1 คิวหรือตักเป็นจอมปลวกขึ้นมาก็อาจจะ 1.5 คิวได้นะครับแต่ว่าเราตักทุกครั้งส่วนทึบตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ1คิว ยกได้สูงจากพื้น 3.63 เมตร ทีมงานท่านใดถามว่าตักใส่รถ10ล้อได้ไหมสบายครับรถ10ล้อรั้ว4เส้นก็อยู่ประมาณ 3.3 ไม่เกิน 3.4 ตัวนี้ 3.63 ตักได้สบายนะครับ ล้อ 16 70 20 นะครับก็คือวงล้อ 20 นะครับส่วนสูงกว้างนะครับ 16 70 นะครับก็รถรุ่นนี้ออกแบบไว้สำหรับแผนปูนหรือธุรกิจที่ทำงานหนักหน่อยนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจอยู่ก็สอบถามผมได้นอกจาก2รุ่นนี้เรายังมีอีกมากมายนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ใน วิดีโออื่นนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสออุปการดีนะครับที่เลือกรถตักของ XCMG เข้ามาอยู่ที่ลานในลานที่ 7 วันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ 14 กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับผม